อยู่ประธานในทีมงานส.พรพิมลครับวัยรุ่น
เอาที่งานใส่มีค่าเบิ่งเด้อ
ตุรกีนะครับ
เอาจะได้เอา
นี่
กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตปล่อยสอพรพิมล
มวยใหญ่มัดนักอีกหนึ่งขายนะครับเนื่องจากหมอไฟทิมไปโดนนะครับมีปัญหานิดนึงนะครับ
หมวกแปดสิบ ขอให้ท่าน
เนื่องจากหมอไฟ
ให้ความสนใจกับตัวเลขขอให้ท่านจงโชคดี
ทิมไปโดนนะครับ อ่ะเลยโชคประมาณครับ
สาม สองหนึ่งไป ที่นี่เลย การเดินทางเยี่ยมมาก
อ่ะ การเดินทางถือว่าเยี่ยมยอดมากๆนะครับสำหรับทีมงานส.พรพิมลครับ การเดินทางจังหวัดแรงถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ไปรุ่นระบบยอดระบบคอนะครับ เดิน เดินโยก
ล่าง ไหล
บ่เสียหายนะครับ
ล่าง
ล่างงามครับเบนออกควันขาวติดเรียบร้อย
ติด ติด
ยังบ่ติดนะครับ ยังไหลยังโหนมนะครับยังดันนิดๆอ่ะติดเรียบร้อย
วางหาง โยกหามองรับมองนอน สูง มากๆ
เป็นยังครับนี่
ปีศาจหางจากอำเภอเขืองใน
ไล่ยังครับเห็นยัง
หาดเชิงสาธา
มาเที่ยวประเพณีครับพอดีมาจากกรุงเทพ
ไล่
ดูดนมแปดบ้านเล
ไล่ไล่วะไล่ ไล่
ย
เปล่าไม่ได้ทำอะไรผมมาเที่ยว
เทพพนม
นะ
นะที่ไปยืนยิ้มเป
เที่ยวโปรดักชั่นนะครับ
ยเปย